สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้หิมะตกหนักมากเลยค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ขาวโพลนแบบนี้นะคะ ปีนี้หิมะน่าจะตกหนักมากๆค่ะ วันที่วันถ่ายทำคลิปคือวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ ที่โซนที่วันอยู่เป็น เป็นเขตที่หิมะไม่ค่อยตก บางปีนะคะ วันคริสต์มาสก็ยังไม่มีหิมะเลยค่ะ แต่ปีนี้คือ เตรียมตัวหนาวได้เลยจ้า วันนี้อุณหภูมิลบสององศาค่ะ ที่ Värmland สวีเดนค่ะ
ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า
วันนะคะก็จะเลือกมายืนรอรถประมาณ สอง นาทีค่ะ ด้านหลังวันคือสถานีรถบัส พอเราออกมาจาก เอ่อ เราเข้ามาจากต่าง อ่า เรียกว่าอะไรคะ นอกเมือง นอกตัวเมือง นอกตัวเมืองหลวงนะคะ ก็จะเป็นรถเมล์สีเขียวแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันให้ดูค่ะ ส่วนภายในตัวเมืองก็จะเป็นรถเมล์สีแดงค่ะ รถเมล์สีเขียวก็จะมาส่งผู้คนที่สถานีรถบัสหรือ Bus Terminal นะคะ หรือ Bus Station ตรงนี้เราจะเห็นแอปพลิเคชันตลอดเวลาค่ะว่ารถเมล์อีกกี่นาทีมา เราก็จะเดินออกมาในระยะเวลาที่เราพอจะทนหนาวได้ ตอนนี้วันเดินออกมา สอง นาทีนะคะ ปรากฏว่าวันยืนรอรถประมาณ ห้า นาทีค่ะ บางทีก็ช้านิดหนึ่งนะคะ เชื่อไม่ค่อยได้ แต่ก็ไม่ค่อยพลาดมากนักค่ะ ตอนนี้รถอีกหนึ่งนาทีจะมาถึงจุดที่วันอยู่แล้วค่ะ ไปทำงานก่อนนะคะ
ไกล โลกสดใสชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่าเห็ดพึ่งหวาน เห็ดมันปู ยาหมอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ
ลมแรงมากค่ะ โอ้ย เดินฝ่าลมค่ะพี่ๆน้องๆจ๋า ลงจากป้ายรถเมล์ มันต้องเดินมาที่ทำงานใช้เวลาประมาณ สามนาทีนะคะ <laughs> หนาวมากทุกคน ที่ออสโลนอร์เวย์ตอนนี้อุณหภูมิติดลบสามค่ะ แล้วก็ feeling เหมือนลบแปดนะคะ เพราะว่า ลมแรงมากค่ะทุกคน คนก็จะแต่งตัวกันแบบมิดชิดมากเลยนะคะ เลิกงานแล้วนะคะพี่ๆ อุณหภูมิตอนนี้ลบสององศา ตอนกลางวันหิมะตกหนักเลยค่ะ แล้วก็ตอนเย็น ตอนนี้ก็จะไม่เย็นแล้วนะคะ ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งจะมีฝนตกลงมาน้อยๆค่ะ ก็จะละลายหิมะที่ขาวฟูน่ะออกไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ด้วยอุณหภูมิที่มันติดลบมันจะทำให้ทางเดินเป็นลานน้ำแข็งค่ะ เราก็จะต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะคะ ต้องลงน้ำหนักที่เท้าไม่ให้มันสไลด์แล้วลื่นค่ะ หนาวมากๆเลย วันกำลังรอรถเมล์ต่อไปอีกสองต่อนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ วันก็ทำคลิปยาวสองวันเลยค่ะ วันนี้นะคะหิมะตกเป็นวันที่สองดูค่ะ มันก็จะขาวโพลนไปหมดเลย เมืองที่วันอยู่นะคะ หิมะมันจะตกน้อย มันจะแบบไม่สูงท่วมหัวนะคะ แต่ปีนี้ถือว่าตกเยอะแล้วนะคะ วันที่สองแบบขาวโพลนไปหมดเลย วันนี้วันจะพาพี่ๆน้องๆทุกคนไปทำงานด้วยรถไฟนะคะ เวลาเราไปทำงานด้วยรถไฟนะคะ ก็คือสามีวันหยุดงานค่ะ เราก็จะขับรถไปส่งที่นอร์เวย์นะคะ เป็นป้ายรถ เอ่อ เป็นป้ายรถไฟ เป็นสถานีรถไฟป้ายแรก ที่นอร์เวย์ค่ะ ก็จะขับรถไปหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณ สถานีที่วันไปขึ้นก็คือหมี่เซนนอร์เวย์นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากสวีเดนค่ะ
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใสชีวิต
มาถึงสถานีรถไฟแล้วนะคะ มาก่อนเวลาสิบนาทีค่ะ เราก็รอรถไฟอยู่นะคะ แล้วก็มีคนมายืนรอรถไฟค่ะ วันนี้วันเดินทางไปทำงานด้วยรถไฟ แล้วก็ กลับด้วยรถบัสนะคะ พอไปรถไฟแบบนี้ สามีก็จะขับรถมาส่งค่ะ ก็ ตื่นตีสี่ครึ่งกันนะคะ ที่นี่คือเมืองหมี่เซน ของนอร์เวย์ค่ะ เป็นเมืองชายแดนติดกับประเทศสวีเดน จะมีคนที่ใช้ชีวิตแบบวันเยอะมากเลยนะคะ ก็คืออยู่สวีเดนแล้วก็ขับรถมาขึ้นรถไฟตรงนี้เข้าเมืองหลวงนอร์เวย์ค่ะ ก็จะเริ่มมีการประดับตกแต่งไฟวันคริสต์มาสบ้างแล้วนะคะ
เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน
ถ้าเรานั่งรถไฟไปจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ ชั่วโมงสิบห้านาที แล้ววันก็จะนั่งรถเมล์ต่อไปที่ทำงานอีกหนึ่งต่อค่ะ ก็ใช้การเดินทางไปสองชั่วโมงครึ่งกลับสองชั่วโมงครึ่งทุกวันจ้า ก็เป็นแบบนี้มาสิบปีแล้วค่ะ
แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน
ตอนนี้วันก็ลงรถไฟแล้วนะคะ กำลังจะเดินไปขึ้นรถเมล์ค่ะ ตอนนี้นะคะ ที่สถานีรถไฟเขาประดับตกแต่ง ต้อนรับ เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ที่สวีเดนวันนี้หิมะตกหนักมากเลยนะคะ แต่ว่าที่ออสโลนอร์เวย์ ตกเบาๆ พร้อมกับ มันเป็นหิมะเปียกค่ะ หิมะเปียกก็คือมันจะตกลงมาพร้อมกับฝนนะคะ เพราะฉะนั้นหิมะมันก็เลยจะไม่เป็นแบบขาวโพลน แต่มันจะเป็นสกปรกสกปรกนิดนึง เพราะว่าเมื่อมันเป็นน้ำฝนมันก็จะรวมกับ เศษดินนะคะ ทำให้สีขาวกลายเป็นสีดำค่ะ
มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริง ชัดเจน ดังทานตะวัน เรื่องราชัดเจน เช่นทานตะวัน มา
เราก็ออกมาถึงลานป้ายรถเมล์ เขาเรียกว่าลานรูปปั้นสิงโตนะคะ รูปปั้นเสือ หน้าสถานีรถไฟค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะคะ จริงๆวันมาสายนิดหน่อยค่ะ เข้างานแปดโมงนะคะ แต่ก็ อยากมาเก็บบรรยากาศสวยๆ ตอนที่คนยังไม่เยอะ เพราะว่าตอนเย็นคนจะเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็รอรถเมล์ไปทำงานกันต่อจ้า
นา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน
จะเห็นว่าคนไม่ค่อยจะพลุกพล่านนะคะ ใกล้จะแปดโมงแล้ว เพราะว่าที่นี่เขาจะแบ่ง ระยะเวลาการทำงาน คนงาน คนไปทำงาน คนไปเรียนหนังสือ เด็กนักเรียนวัยประถม เด็กนักเรียนวัยมัธยม แล้วก็เด็กวัยมหาลัยนะคะ จะมีเวลาเข้างานและเข้าเรียนที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ก็คือจะไม่ทำให้ผู้คนแออัดนั่นเองนะคะ กับบรรยากาศตอนเช้าๆ เราก็เลยได้ถ่ายคลิปสวยๆแบบนี้ค่ะ
เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร เก็บเห็ดข้างทานน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เรื่องร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน
สวัสดีค่ะ ตอนเย็นนะคะ หลังเลิกงานค่ะ ตอนนี้บรรยากาศ ในเวลาบ่ายสามโมงครึ่งค่ะทุกคน วันเลิกงานแล้วนะคะ วันนี้วันจะกลับรถบัสค่ะ เราอาจจะได้เห็นวิวสวยๆ แต่ว่ามันมืดเร็วมากๆเลยนะคะ ที่นี่คือใจกลางออสโลเมืองหลวงนอร์เวย์ค่ะ วันกำลังเดินไปที่ ป้ายรถ <laughs> ไม่ใช่ป้ายรถสิ บขสนะคะ สถานีรถบัสนั่นเองค่ะ ดูบรรยากาศแล้ววันนี้หิมะตกเป็นวันที่สองค่ะ เราจะเดินหาผ่านห้างเล็กๆนะคะ ใจกลางเมืองเลยค่ะ ที่นี่ชื่อว่า บูกาต้านะคะ ใครที่อยู่ออสโลก็จะรู้จักบูกาต้าเนาะ วันจะไปที่ร้าน Normal Shop ค่ะ วันจะจำเป็นจะต้องซื้อ อ่าลูกอมรสมิ้นท์นะคะ ที่ Normal Shop จะขาย ถูกมากกว่าที่อื่นค่ะ เราไปดูกันนะคะ วันต้องใช้ลูกอมมิ้นท์ในหน้าหนาวค่ะ เพราะว่ามันจะมีเสมหะตลอดเวลาเลยนะคะ เหมือนเราเป็นหวัดตลอดเวลาแล้ววันไม่ชอบ อาอาการแบบนั้นนะคะ นี่ค่ะ ลูกอมที่วันชอบมากนะคะ อ่านานๆมาทีเราก็เอาไปเยอะๆเลยค่ะ ชอบสีฟ้า นะคะ เอาสัก สี่ห้าแพ็คเนี่ยค่ะ วันก็เลยต้องใช้แบบนี้นะคะ สำหรับหน้าหนาวค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูร้านเสื้อผ้าเอาท์เลทนะคะ พี่ๆน้องๆก็คือเสื้อผ้าราคาถูกลดราคาค่ะ วันอยากได้ผ้ายืดที่ใส่ข้างในเสื้อกันหนาวนะคะ เพราะว่ามันจำเป็นต้องมีทุกวัน แล้ววันทำงานเยอะมาก บางทีเราก็ไม่มีเวลาซักค่ะ อืม หล่อมากเลยค่ะ สำหรับคุณลุงนะคะ โอ้ยถ้าใส่ตัวนี้จะหล่อมากเลย เดี๋ยววันจะไปดูข้างในว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ร้านนี้ค่อนข้างแพงเลยค่ะ แต่ว่าดูไว้ก่อนเผื่อว่าจะซื้อเป็นของขวัญให้คุณลุงนะคะ โอ้ หนึ่งพันโครนค่ะทุกคน หนึ่งพันโครนก็ สามพันห้าร้อยบาทนะคะ โอ้ยหล่อมากเลยอ่ะ ดูดีมากเลยค่ะ ส่วนเรามาที่นี่ค่ะ รู้ราคาแล้วนะคะ เดี๋ยวแอบไปดูไซส์ค่ะทุกคน อ่า เสื้อยืดธรรมดาค่ะ เสื้อจะราคาถูกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพามาดูนะคะ อันนี้ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบโครน คูณสี่ไปเลยนะคะ อ่า มันก็จะดูแพงกว่า แพงกว่าราคาที่เป็นจริงนิดนึงค่ะ ร้อยห้าสิบก็สาม สามร้อย สี่ร้อยห้าสิบบาท ตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะทุกคน วันอยากได้เสื้อยืดธรรมดานะคะ เสื้อยืดแขนยาวธรรมดาค่ะ เหมือนที่นี่จะไม่มีนะคะ วันก็มีนะคะ ประมาณ ห้าหก ตัว แต่ว่าบางทีเราซักไม่ทันเหมือนที่วันบอกค่ะ ก็เลยอยากได้เพิ่มนะคะ คิดว่าราคาประมาณไม่เกิน ห้าสิบ โครน หรือประมาณไม่เกิน หนึ่งร้อย นะคะ แต่ว่าไม่มีเลยค่ะ ผ้าแบบนี้นะคะ ที่วันบอกว่าเขาเรียกว่าผ้าอุ่นค่ะทุกคน มันจะอุ่นมาก แล้วมันทำมาจากขนแกะแบบพิเศษนะคะ นี่ตัวละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็ตัวละ สามพัน ตัวละ ห้าพันห้าร้อย ได้ค่ะทุกคน ตัวละ ห้าพัน โดยประมาณนะคะทุกคน แต่ว่าวันจะแพ้ขนแบบนี้วันแพ้วันจะต้องใส่ ผ้าคอตตอนข้างในค่ะ ที่ต้องยาวเกินจากขนในนี้ด้วยนะคะ สวยมากเลยค่ะ สีชมพูสวยมาก มีหลายคนนะคะ สงสัยแล้วก็ถามวันว่าทำไมในตัวเมืองถึงไม่เห็นกองหิมะสีขาวหรือว่าหิมะบนทางเท้าอะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นปรากฏการณ์เรือนกระจกในตัวเมืองใหญ่ค่ะ คือทุกเมืองทั่วโลกเนี่ยก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกันนะคะ คือมันมีไอความร้อน จากควันรถจากมลภาวะที่เป็นพิษทางอากาศจากอุณหภูมิของเครื่องทำความร้อน ในตัวตึกต่างๆนะคะ เพราะว่าทุกตึกอ่ะเขาจะมีเครื่องทำความร้อนอยู่ข้างในค่ะ แล้วทีเนี้ย เวลาหิมะตกมาถึงพื้น ทุกคนจะเห็นว่ามองไม่เห็นสีขาวๆเลยค่ะ เพราะว่ามันจะละลายไปทันทีเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเราไปอยู่ในป่าตอนนี้นะคะ เราจะเห็นหิมะเกาะตามต้นสนสวยมากๆนะคะ ขอเอาหมวกขึ้นมาปิดก่อนค่ะ เพราะว่าอันนี้เรียกว่าตกหนักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ไม่ถึงกับเนาะพูดผิดนิดนึง ไม่ถึงกับตกหนักมากๆ แต่ก็เรียกว่าตกหนักพอประมาณค่ะ เพราะว่าตรง ออสโล เมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์เนี่ยเขาอยู่ติดกับปากอ่าวที่จะไปทะเลเหนือนะคะ มันก็จะมีลมทะเลค่ะ มันก็ จะพัดเอาหิมะเอาอากาศ เรียกว่ามันไม่ได้เป็นเมืองหนาวที่จะมีหิมะ ตกหนักๆนะคะ จะไม่เคยมีแบบหิมะสูงถึงหัวเข่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ที่ตัวเมืองออสโลนะคะ ถ้าเป็นวันถ้าวันจะเรียกนิยามของออสโล เมืองหลวงของนอร์เวย์วันก็จะเรียกว่า มันเป็นเมืองที่อบอุ่นค่ะ มันไม่หนาวมากแล้วก็ไม่ร้อนมากในหน้าร้อนด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ เดินทางไป ที่ ชานชาลา จอดรถบัสค่ะ ภายในอาคารนะคะ ตัวตึกทุกตึกก็จะมีเครื่องทำความอุ่นค่ะ เข้ามาข้างในก็คือ <laughs> อุ่นแล้ว เหนื่อยไหม เหนื่อยค่ะ เดินขึ้นบันไดเมื่อกี้นะคะ เหนื่อยตรงเดินขึ้นบันไดจ้าพี่ๆน้องๆ
บ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจนดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจนเช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน
ถึงบ้านแล้วค่ะ ที่บ้านวันก็จะหิมะเต็มลานแบบนี้เลยนะคะ รถคันไหนที่ไม่ได้ออกไปขับก็จะเป็นรถหิมะเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วันก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจมากนะคะ วันมาถึงบ้านแล้วค่ะ พรุ่งนี้หยุดงานหนึ่งวัน ก็พักผ่อนแล้วไปทำงานต่อ ทำกลาง หนาวมาก เราไม่น่าจะได้เก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ ดูจักรยานของวันค่ะวันยังไม่ได้เอาจักรยานลงไปไว้ที่ชั้นใต้ดินเลยนะคะ เพราะว่าคิดว่าจะได้เก็บเห็ด ก่อนหิมะตกไม่ทันแล้วจ้า สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงาม